ประเพณีสงกรานต์ ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณ และเป็นวัฒนธรรมประจำชาติ ที่งดงามฝังลึกอยู่ในชีวิตของคน คำว่า สงกรานต์ มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่า ผ่านหรือเคลื่อนย้าย การย้ายของพระอาทิตย์เข้าไปจากราศีใดราศีหนึ่ง จะเป็นราศีใดก็ได้แต่ความหมายที่คนไทยทั่วไปใช้ หมายเฉพาะวันและเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนเท่านั้น อันหนึ่งวันนี้บางแห่งจะเริ่มจากวันที่ สิบสี่ เมษายน และมีการเล่นสนุกสนานไปราวๆหนึ่งสัปดาห์ หรือกว่านั้นแต่ไม่เกินสองสัปดาห์ ระยะนี้จะมีการนำน้ำหอมเสื้อผ้าอาภรณ์ไปรดน้ำผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องที่เคารพนับถือ และทางศาสนาก็จัดให้มีการบายศรีพระสงฆ์สมภารเจ้า สรงน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เท่าที่มีตามวัดต่างๆที่อยู่ใกล้เคียง ประวัติวันสงกรานต์ มีเรื่องเล่าสืบกันมาน่าจดจำไว้ดังข้อความจารึกวัดเชตุพนต่อ ได้กล่าวไว้ประดับความรู้ของสาธุชนทั้งหลายดังต่อไปนี้ เมื่อต้นภัททารกัป มีเศรษฐีคนหนึ่งมั่งมีทรัพย์มากแต่ไม่มีบุตร บ้านอยู่ใกล้นักเลงสุรา นักเลงสุรานั้นมีบุตรสองคนผิวเนื้อดุจทอง วันหนึ่งนักเลงสุราเข้าไปในบ้านของเศรษฐี แล้วด่าเศรษฐีด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆ เศรษฐีได้ฟังจึงถามว่า พวกเจ้ามาพูดหยาบคายดูหมิ่น เราผู้เป็นเศรษฐีเพราะเหตุใด พวกนักเลงสุราจึงตอบว่า ท่านมีสมบัติมากมายแต่หามีบุตรไม่ เมื่อท่านตายไปสมบัติก็จะอันตรธานไปหมด หาประโยชน์อันใดมิได้ เพราะขาดทายาทผู้ปกครอง ข้าพเจ้ามีบุตรถึงสองคนและรูปร่างงดงามเสียด้วย ข้าพเจ้าจึงดีกว่าท่าน เศรษฐีครั้นได้ฟังก็เห็นจริงด้วย จึงมีความละอายต่อนักเลงสุรายิ่งนัก จึงนึกใคร่อยากได้บุตรบ้าง จึงทำการบวงสรวงพระอาทิตย์และพระจันทร์ ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อขอให้มีบุตรอยู่ถึงสามปีก็มิได้มีบุตรสมดังปรารถนา เมื่อขอบุตรจากพระอาทิตย์และพระจันทร์สือมิได้ดังปรารถนาแล้ว อยู่มาวันหนึ่งถึงฤดูคิมหันจิตรมาสเดือนห้าโลกสมมุติว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ คือพระอาทิตย์ยกจากราศีมีนประเวศสู่ราศีเมษ คนทั้งหลายพากันเล่นนักขัตฤกษ์ เป็นการรื่นเริงขึ้นปีใหม่ทั่วชมพูทวีป ขณะนั้นเศรษฐีจึงพาข้าทาสบริวาร ไปยังต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำ อันเป็นที่อยู่แห่งปักษีชาติทั้งหลาย เอาข้าวสารซาวน้ำเจ็ดครั้งแล้วหุงบูชา รุกขพระไสยพร้อมด้วยสุพยัญชนะอันประณีต และประโคมด้วยดุริยางค์ดนตรีต่าง ฮ่าฮะ ตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรจากรุกพระไสย รุกขพระไสยมีความกรุณา หอบไปขอบุตรกับพระอินทร์ให้กับเศรษฐี พระอินทร์จึงให้ธรรมบาลเทวบุตร ลงไปปฏิสนธิในครรภ์ บิดามารดาขนานนามว่าธรรมบาลกุมาร แล้วจึงปลูกปราสาทขึ้นให้กุมารอยู่ใต้ต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำนั้น ครั้นกุมารเจริญขึ้น ก็รู้ภาษานกแล้วเรียนจบไตรเพทเมื่ออายุได้แปดปี และได้เป็นอาจารย์บอกมงคลการต่างๆแก่มนุษย์ชาวชมพูทวีปทั้งปวง ซึ่งขณะนั้นโลกทั้งหลายนับถือท้าวมหาพรหม และกบิลพรหมหมองหนึ่งได้แสดงมงคลการแก่มนุษย์ทั้งปวง เมื่อกบิลพรหมแจ้งเหตุที่ธรรมกุมารเป็นผู้มีชื่อเสียง เป็นที่นับถือของมนุษย์ชาวโลกทั้งหลาย จึงลงมาถามปัญหาแก่ธรรมกุมารสามข้อว่า หนึ่ง เวลาเช้าสิริคือราศีอยู่ที่ไหน สอง เวลาเที่ยงสิริคือราศีอยู่ที่ไหน สาม เวลาเย็นสิริราศีอยู่ที่ไหน และสัญญาว่าถ้าท่านแก้ปัญหาสามข้อนี้ได้ เราจะตัดศีรษะเราบูชาท่าน ถ้าท่านแก้ไม่ได้เราจะตัดศีรษะของท่านเสีย ธรรมกุมารรับสัญญา แต่ผลัดแก้ปัญหาไปเจ็ดวัน กบิลพรหมก็กลับไปยัง พรหมโลก ฝ่ายธรรมบาลกุมาร พิจารณาปัญหานั้นล่วงไปได้หก วัน แล้วยังไม่เห็นอุบายที่จะตอบปัญหาได้ จึงคิดว่าพรุ่งนี้แล้วสิหนอเราจะต้องตายด้วยอาญาของท้าวกบิลพรหม เราหาต้องการไม่จำจะหนีไปซุกซ่อนตนเสียดีกว่า คิดแล้วลงจากปราสาทเที่ยวไปนอนที่ต้นตาลสาม ต้น ซึ่งมีนกอินทรีสองผัวเมียทำรังอยู่บนต้นตาลนั้น ขณะที่ธรรมบาลกุมารนอนอยู่ใต้ต้นตาลนั้น ได้ยินเสียงนางนกอินทรีถามผู้เป็นผัวว่า พรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหน นกอินทรีผู้เป็นผัวตอบว่า พรุ่งนี้ครบเจ็ดวันที่ท้าวกบิลพรหมถามปัญหาแก่ธรรมบาล กุมาร แต่ธรรมบาลกุมารแก้ไม่ได้ ท้าวกบิลพรหมจะตัดศีรษะเสียตามสัญญา เราทั้งสองจะได้กินเนื้อมนุษย์คือธรรมบาลกุมารเป็นอาหาร นางนกอินทรีจึงถามว่าท่านรู้ปัญหาหรือ ผู้ผัวตอบว่ารู้คำตอบทั้งหมด แล้วก็เล่าให้นางนกอินทรีฟังดังนี้ หนึ่ง เวลาเช้าราศีอยู่ที่หน้าคนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างหน้า สอง เวลาเที่ยงราศีอยู่ที่อกคนทั้งหลายจึงเอาน้ำ และแป้งกระแจจันลูบไล้ที่อก สาม เวลาเย็นราศีอยู่ที่เท้าคนทั้งหลายจึงเอาน้ำล้างเท้า ธรรมบาลกุมารนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ได้ยินการสนทนาของทั้งสองก็จำได้ จึงมีความโสมนัสปิติยินดีเป็นอันมาก แล้วจึงกลับมาสู่ปราสาทของตน ครั้นถึงวาระครบเจ็ดวันตามสัญญา ท้าวกบิลพรหมก็ลงมาถามปัญหาทั้งสามข้อตามที่นัดหมายกันไว้ ธรรมบาลกุมารก็วิสัชนาแก้ปัญหาทั้งสามข้อ ตามที่ได้ฟังมาจากนกอินทรีสองผัวเมียนั้น ท้าวกบิลพรหมยอมรับว่าถูกต้อง และยอมแพ้แก่ธรรมบาลกุมาร และจำต้องตัดศีรษะของตนบูชาตามที่สัญญาไว้ แต่ก่อนที่จะตัดศีรษะ ได้ตัดเรียกธิดาทั้งเจ็ดอันเป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์ คือ หนึ่งนางทุงสเทวี สองนางราชเทวี สามนางโคราชเทวี สี่นางกิริณีเทวี ห้านางมณฑาเทวี หกนางกิมิทาเทวี เจ็ดนางมโหธรเทวี อันโลกสมมุติว่าเป็นองค์มหาสงกรานต์ กับทั้งเทพบรรษัทมาพร้อมกัน แล้วจึงบอกเรื่องราวให้ทราบ และตรัสว่าพระเศียรของเรานี้ ถ้าตั้งไว้บนแผ่นดินก็จะเกิดไฟไหม้ไปทั่วโลกธาตุ ถ้าจะโยนขึ้นไปบนอากาศฝนก็จะแล้ง เจ้าทั้งเจ็ดจงเอาพานมารองรับเศียรของบิดาไว้เถิด ครั้นแล้วท้าวกบิลพรหมก็ตัดพระเศียรแค่พระศอส่งให้นางทุงสเทวีธิดาองค์ใหญ่ ในขณะนั้นโลกธาตุก็เกิดโกลาหลเวงยิ่งนัก เมื่อนางทุงสมหาสงกรานต์เอาพานรองรับพระเศียรของท้าวกบิลพรหมแล้ว ก็ให้เทพบรรษัทแห่ประทักษิณเวียนรอบเขาพระสุเมราชหกสิบนาที แล้วจึงเชิญเข้าประดิษฐานไว้ในถ้ำคันธุลีเขาไกรลาสกระทำบูชาด้วยเครื่องทิพย์ต่างๆ พระวิษณุกรรมเทพก็เนรมิตโลงแก้วเจ็ดประการ ชื่อภักวดีให้เทพธิดาและนางฟ้าแล้ว เทพยดาทั้งหลายก็นำมาซึ่งเถาชมุนาตอลงล้างน้ำในสระอโนดาตเจ็ดครั้ง แล้วแจกการสังเวยทั่วทุกๆ พระองค์ ครั้นได้วาระกำหนดครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน โลกสมมุติว่าปีหนึ่งเป็นวันสงกรานต์นางเทพธิดาทั้งเจ็ดก็ส่งเทพพาหนะต่างๆ ผลัดเปลี่ยนเวียนกันมา เชิญพระเศียรกบิลพรหมออกแห่ พร้อมด้วยเทพบรรษัทแสนโกติ ประทักษิณเวียนรอบเขาพระสุเมรุราชบรรษัททุกๆปีแล้วกลับไปยังเทวโลก